อิสราเอลกำลังทุ่มเงิน 3 4 ถึง 4 ล้านล้านบาท ไม่ใช่เพื่อโรงพยาบาล ไม่ใช่เพื่อการศึกษา แต่เพื่อสร้างอาวุธของตัวเองให้ผลิตได้เองให้มากที่สุด ลองหยุดคิดสักนิดนะครับ ถ้าวันหนึ่งประเทศหนึ่งประกาศว่า ต่อจากนี้ ฉันจะไม่รอใคร ไม่ขอใคร ไม่ยืมมือใคร แม้แต่พันธมิตรที่เคยยืนข้างกันมานาน ฉันก็จะไม่ฝากชะตากรรมไว้กับเขาอีกแล้ว คุณจะมองว่านี่คือการป้องกันตัวตามสัญชาตญาณ หรือคือการเตรียมรับมือกับบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กว่าที่เราคิด เพราะประเด็นมันไม่ใช่แค่ตัวเลขมหาศาล แต่มันคือความหมายของการตัดสินใจแบบนี้ ประเทศเล็กในตะวันออกกลางที่มีเทคโนโลยีสูง มีศัตรูรายรอบ และมีเพื่อนใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ข้างหลัง กลับพูดออกมาชัดๆว่า เราจะลดการพึ่งพาต่างชาติให้ได้มากที่สุด แม้จะรู้ดีว่าพึ่งพาตัวเอง 100%แทบเป็นไปไม่ได้ แล้วคำถามที่น่ากลัวจริงๆ คืออะไรครับ ถ้าประเทศที่มีพันธมิตรระดับมหาอำนาจ ยังไม่มั่นใจพอที่จะฝากความอยู่รอดไว้กับระบบเดิม โลกที่เหลือจะรู้สึกอย่างไร ประเทศอื่นที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงจะคิดแบบเดียวกันไหม และถ้าทุกประเทศเริ่มสร้างหลักประกันด้วยอาวุธแทนความไว้ใจ เรากำลังเดินไปสู่โลกที่ปลอดภัยขึ้น หรือโลกที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ วันนี้ผมอยากชวนคุณค่อยๆ แกะเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ ไม่ใช่เพื่อเลือกข้าง แต่เพื่อมองให้ชัดว่า ข่าวนี้กำลังบอกอะไรกับอนาคตของโลก และกำลังบอกอะไรกับเราทุกคน ในวันที่ความไม่แน่นอนเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติ ข่าวนี้มันดูเหมือนข่าวงบทหารครับ แต่ถ้ามองแค่ตัวเลข คุณอาจหลงทางได้ง่ายมาก เพราะในโลกนี้มีประเทศที่ใช้งบทหารมากกว่าอิสราเอลอยู่แล้ว สหรัฐ จีน รัสเซีย หลายประเทศทุ่มปีเดียวก็ระดับมหาศาลไม่แพ้กัน ดังนั้นความใหญ่ของข่าวนี้ ไม่ได้อยู่ที่เงินอย่างเดียว ความใหญ่จริง ๆ อยู่ที่ เจตนา และทิศทาง อิสราเอลไม่ได้พูดว่า จะซื้ออาวุธเพิ่มให้มากขึ้น เขาพูดว่าจะสร้างความสามารถในการผลิตเองให้มากที่สุด จะมีโรงงาน มีเทคโนโลยี มีสายการผลิตที่ควบคุมได้เอง ตั้งแต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดรน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางทหาร ไปจนถึงอาวุธอัจฉริยะที่ใช้ในสงครามยุคใหม่ ลองคิดแบบตรงไปตรงมานะครับ การซื้ออาวุธคือการเพิ่มกำลัง แต่การผลิตเองคือการเพิ่ม สิทธิ์ในการตัดสินใจ เพราะเมื่อคุณผลิตเองได้ คุณไม่ต้องรออนุมัติ ไม่ต้องรอส่งมอบ ไม่ต้องติดเงื่อนไขจากการเมืองของใคร และที่สำคัญ คุณไม่ต้องเสี่ยงกับคำถามที่โหดที่สุดในยามวิกฤต คือ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ส่งให้เรา เราจะทำอย่างไร นี่แหละครับที่ทำให้ข่าวนี้ไม่ธรรมดา มันเป็นสัญญาณว่า โลกที่เคยเชื่อในคำว่า พันธมิตร อาจกำลังถูกแทนที่ด้วยคำว่า ไม่แน่นอน และเมื่อความไม่แน่นอน กลายเป็นเรื่องปกติ ประเทศต่างๆ จะเริ่มหาหลักประกันแบบเดียวกันหรือเปล่า ประโยคที่ทำให้ข่าวนี้สะดุ้งจริง ๆ ไม่ใช่คำว่า 3 4 ล้านล้านบาทครับ แต่คือประโยคที่ผู้นำอิสราเอลสื่อออกมาชัดมากกว่า ต่อจากนี้เราจะลดการพึ่งพาต่างชาติให้มากที่สุด แม้แต่กับประเทศที่เป็นมิตร แม้แต่กับพันธมิตรที่เคยช่วยเหลือกันมายาวนาน ลองมองภาพให้ชัดนะครับ อิสราเอลไม่ใช่ประเทศโดดเดี่ยว เขาอยู่ใต้ร่มเงาการสนับสนุนทางทหารจากสหรัฐอเมริกามาหลายทศวรรษ ได้ทั้งเทคโนโลยี การฝึก การช่วยเหลือ และระบบอาวุธที่ทันสมัย แต่ทำไมประเทศที่มีเพื่อนใหญ่ขนาดนี้ ถึงยังรู้สึกว่าต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้สุดทาง คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ความไม่รักกัน แต่อยู่ที่ความจริงของโลกการเมือง ในวันที่ความขัดแย้งยืดเยื้อ เสียงวิจารณ์เรื่องมนุษยธรรมดังขึ้น แรงกดดันจากนานาชาติทวีขึ้น และบางประเทศเริ่มตั้ง เงื่อนไข กับการส่งอาวุธบางประเภท แม้ไม่ใช่การตัดขาด แต่แค่คำว่า เงื่อนไข ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ประเทศหนึ่งต้องคิดใหม่ เพราะในยามวิกฤต ความช่วยเหลือจากภายนอกไม่ได้วัดด้วยความจำเป็นอย่างเดียว แต่วัดด้วยการเมือง วัดด้วยการเลือกตั้ง วัดด้วยแรงกดดันจากสังคม วัดด้วยภาพลักษณ์ และวัดด้วยต้นทุนที่รัฐบาลแต่ละประเทศต้องจ่าย แล้วนี่คือคำถามที่หนักที่สุดครับ ถ้าแม้แต่พันธมิตรยังอาจเปลี่ยนใจได้ ตามกระแสและความจำเป็นของตัวเอง ประเทศที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง จะกล้าฝากความอยู่รอดไว้กับคำว่า เพื่อน อีกนานแค่ไหน ตัวเลขที่ประกาศออกมาคือประมาณ 3 5 0 0 0 0 0 ล้านเชเกล หรือราว 1100000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3 4 ถึง 4 ล้านล้านบาท และที่สำคัญคือมันไม่ใช่เงินก้อนเดียวที่จ่ายทีเดียว แต่มันคือแผนระยะยาวประมาณ 10 ปี แปลว่า เขาไม่ได้มองแค่การรบวันนี้ แต่กำลังวางโครงสร้างสำหรับโลกอีกทศวรรษข้างหน้า แล้วเงินก้อนนี้จะไปไหนครับ ถ้าคุณคิดว่าเป็นแผนซื้ออาวุธเพิ่ม คุณจะพลาดหัวใจของข่าวทันที เพราะสิ่งที่อิสราเอลพูดคือ การสร้างความสามารถในการผลิตเอง ให้รอคนอื่นน้อยที่สุด ตั้งแต่กระสุน ชิ้นส่วน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงอาวุธที่ซับซ้อนอย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดรน และเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ ภาพที่เขากำลังสร้างคือภาพของประเทศที่มีโรงงาน มีห่วงโซ่อุปทาน มีนักวิจัย มีสายการผลิต และมีระบบจัดหาที่ปรับได้รวดเร็ว เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน เขาอยากเปลี่ยนแบบอาวุธ เปลี่ยนจำนวนการผลิต เปลี่ยนการส่งมอบ ได้โดยไม่ต้องผ่านโต๊ะอนุมัติของประเทศอื่น นายกรัฐมนตรี อิสราเอล สื่อสารชัดว่า เป้าหมายคือการลดการพึ่งพาต่างชาติให้มากที่สุด แม้เขารู้ดีว่าพึ่งพาตัวเอง 100%แทบเป็นไปไม่ได้ ประโยคนี้มันสำคัญ เพราะมันบอกว่า นี่ไม่ใช่ความฝันโลกสวย แต่มันคือการประเมินความเสี่ยงแบบเยือกเย็น ว่า ในวันที่การเมืองโลกปั่นป่วน การส่งอาวุธอาจไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องเงื่อนไขและภาพลักษณ์ พูดแบบไม่อ้อมครับ เงินระดับนี้ไม่ได้ซื้อแค่อาวุธ แต่มันซื้ออำนาจการตัดสินใจ ซื้อความสามารถที่จะไม่ต้องรอใคร ซื้อความสามารถที่จะไม่ถูกล็อกคอด้วยข้อจำกัด และซื้อทางเลือกว่าจะใช้กำลังหรือไม่ใช้กำลัง ในจังหวะที่เขาเป็นคนกำหนดเองทั้งหมด ลองแปลเรื่องนี้ให้ง่ายที่สุดนะครับ มันเหมือนบริษัทหนึ่ง ที่เคยซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดในตลาด ซื้อเพราะถูกกว่า เร็วกว่า และมั่นใจว่าอีกฝ่ายจะส่งให้เสมอ แต่วันหนึ่งบริษัทเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆว่า การส่งของไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่า ลูกค้าสำคัญ อย่างเดียวอีกต่อไป มันขึ้นอยู่กับการเมืองของซัพพลายเออร์ ขึ้นอยู่กับแรงกดดันของสังคม ขึ้นอยู่กับกฎใหม่ ขึ้นอยู่กับคำว่า วันนี้ ฉันอยากส่ง หรือไม่อยากส่ง ในจุดนั้น บริษัทมีสองทางเลือกครับ 1 คือหวังว่าเขาจะไม่ทิ้งเรา 2 คือยอมลงทุนแพงมาก สร้างโรงงานของตัวเอง แม้ต้นทุนจะสูงกว่า แต่แลกกับความแน่นอนว่า ในวันที่ทุกคนยุ่งกับตัวเอง เราจะยังผลิตได้เอง อิสราเอลกำลังเลือกทางที่สอง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันดูเหมือนรีบ มันไม่ใช่ความรีบแบบตื่นตระหนก แต่มันคือความรีบของคนที่เห็นความเสี่ยงชัดขึ้นทุกวัน เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้ให้เวลาคุณรอครับ ถ้าต้องรออนุมัติ ต้องรอการส่งมอบ ต้องรอคิวการผลิตจากต่างประเทศ คุณอาจแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ การพึ่งพาคนอื่นทำให้คุณถูกต่อรองได้ ในทางการเมือง คุณถูกกดดันได้ คุณถูกตั้งเงื่อนไขได้ คุณถูกบังคับให้ หยุด หรือ ชะลอได้ แม้คุณจะเชื่อว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเดินต่อ และอย่าลืมครับ อิสราเอลไม่ได้เริ่มจากศูนย์ ประเทศนี้เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกเทคโนโลยี และอาวุธรายสำคัญของโลกอยู่แล้ว มีบริษัทกลาโหมที่แข็งแรง มีประสบการณ์จากการใช้งานจริงในสนามรบ มีระบบนวัตกรรมที่เชื่อมโยงกับภาคเทคโนโลยีพลเรือน ดังนั้นแผนนี้ไม่ใช่การฝันใหญ่แบบไม่มีราก แต่มันคือการขยายของเดิมให้ใหญ่ขึ้น และทำให้ห่วงโซ่ทั้งหมดอยู่ในมือของตัวเองมากขึ้น พูดสั้นๆครับ เขากำลังซื้อความแน่นอน ในโลกที่ความแน่นอนเริ่มแพงขึ้นทุกวัน แรงผลักดันแรกคือประสบการณ์จริง จากเวทีโลกในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา อิสราเอลไม่ได้เผชิญแค่การปะทะในพื้นที่ แต่เผชิญแรงกดดันจากนานาชาติที่ซ้อนทับกันหลายชั้น เสียงวิจารณ์เรื่องพลเรือนและมนุษยธรรมดังขึ้น การถกเถียงในสภาของประเทศพันธมิตรเข้มขึ้น และบางรัฐบาลเริ่มใช้คำว่า เงื่อนไข กับการส่งอาวุธบางประเภท ผมไม่ได้บอกว่าโลกหยุดช่วยอิสราเอล แต่ในโลก ความมั่นคง แค่ความไม่แน่นอนเพียงหนึ่งระดับ ก็ทำให้คุณต้องคิดใหม่ทันที เพราะความอยู่รอดไม่ควรถูกผูกไว้กับการเมืองของคนอื่น แรงผลักดันที่สองคือธรรมชาติของสงครามยุคใหม่ สงครามวันนี้ไม่ได้วัดกันด้วยจำนวนทหารอย่างเดียว แต่มันวัดกันด้วย ความเร็วของข้อมูล ความแม่นยำของระบบ ความยืดหยุ่นของเทคโนโลยี โดรน อิเล็กทรอนิกส์ ไซเบอร์ ระบบป้องกันภัย และอาวุธอัจฉริยะที่อัปเดตแทบตลอดเวลา ถ้าคุณต้องรอซื้อ รออนุมัติ รอการส่งมอบ คุณอาจตกขบวนตั้งแต่ก่อนจะเริ่ม และต่อให้คุณมีอาวุธดี แต่ถ้าปรับตัวช้า คุณก็เสียเปรียบได้เหมือนกัน การผลิตเองอาจไม่ทำให้ถูกที่สุด แต่ทำให้เปลี่ยนได้เร็วที่สุด และเร็ว พอที่จะไม่ถูกสถานการณ์ลากไป แรงผลักดันที่ 3 คือการเมืองภายในประเทศ ในวันที่สังคมแตกออกเป็นหลายเสียง ผู้นำที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ประเทศยังควบคุมชะตาของตัวเองได้ มักได้พื้นที่ทางการเมืองมากกว่า แผนสร้างอุตสาหกรรมอาวุธจึงเป็นทั้งนโยบายความมั่นคง และนโยบายความเชื่อมั่น เป็นการส่งสัญญาณถึงกองทัพว่าเราจะไม่ขาดมือ เป็นการส่งสัญญาณถึงประชาชนว่าเราจะไม่ถูกบีบ และเป็นการส่งสัญญาณถึงศัตรูว่าเรามีความสามารถยืนระยะได้ เมื่อสามแรงนี้มารวมกัน การตัดสินใจจึงไม่ได้เกิดจากอารมณ์ แต่มาจากการคำนวณว่า ในโลกที่ผันผวนขึ้นทุกวัน การพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด คือประกันที่จับต้องได้ที่สุด ถ้าถามว่าแผนนี้เปลี่ยนอะไรบ้าง คำตอบคือมันไม่หยุดอยู่แค่ภายในอิสราเอลครับ มันสั่นไปถึงตะวันออกกลาง และลึกไปกว่านั้น คือมันสะเทือนวิธีที่โลกเคยเชื่อว่า ระบบพันธมิตรทำงานอย่างไร ลองแยกเป็น 3 ระดับให้ชัด ระดับแรกคือ ภายในประเทศสำหรับอิสราเอล ข้อดีมันชัดเจนมาก ความคล่องตัวจะสูงขึ้น เมื่อผลิตเองได้ กองทัพไม่ต้องรอใครอนุมัติ ไม่ต้องกังวลว่าการเมืองของประเทศอื่นจะเปลี่ยนแล้วทำให้ของสะดุด และเมื่อคุณควบคุมห่วงโซ่ได้เอง คุณก็ปรับแผนได้ทันที ตามสถานการณ์ อีกด้านหนึ่งคือเทคโนโลยี อุตสาหกรรมกลาโหม ของอิสราเอล ไม่ได้แยกขาดจากภาคพลเรือน เทคโนโลยีจำนวนมาก สุดท้ายไหลไปสู่ไซเบอร์ ความปลอดภัย ระบบข้อมูล และธุรกิจเทคโนโลยีระดับโลก เงินกลาโหมจึงอาจกลายเป็นแรงขับเคลื่อนนวัตกรรม และเศรษฐกิจได้จริง แต่ด้านลบก็ชัดเหมือนกันครับ เมื่อรัฐทุ่มทรัพยากรไปที่ความมั่นคง คำถามย่อมดังขึ้นว่า สังคมเสียโอกาสด้านอื่นหรือไม่ การศึกษา สวัสดิการ ความเหลื่อมล้ำ และคุณภาพชีวิต จะถูกเลื่อนไปข้างหลังหรือเปล่า และยิ่งถ้าความขัดแย้งยืดเยื้อยาวนาน ความกดดันภายในจะยิ่งหนักขึ้น เพราะประชาชนจะถามว่า เราทุ่มไปเพื่อความปลอดภัย หรือกำลังถูกดูดเข้าไปในวงจรที่ไม่มีวันจบ ระดับที่ 2 คือภูมิภาค ตะวันออกกลางเป็นพื้นที่ที่ความหวาดระแวง มีอยู่ก่อนแล้ว เมื่อประเทศหนึ่งยกระดับศักยภาพทางทหารแบบชัดเจน ประเทศรอบข้างจะไม่มองว่าเป็นการป้องกันตัวอย่างเดียว เขาจะถามทันทีว่า เราต้องตามให้ทันไหม เราต้องสะสมเพิ่มไหม และนี่คือกลไกของการแข่งขันสะสมอาวุธ ไม่มีใครอยากอ่อนกว่า ไม่มีใครอยากตกเป็นเป้า ผลลัพธ์คือความตึงเครียดสูงขึ้น แม้ยังไม่มีใครอยากยิงก่อน แต่ความผิดพลาดเล็กๆ อาจลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายมาก ระดับสุดท้ายคือระบบโลก และนี่คือส่วนที่น่ากังวลที่สุด เมื่อประเทศหนึ่งพูดชัดว่า เราไม่อยากพึ่งใคร นั่นคือการตั้งคำถามกับความไว้ใจที่ทำให้ระเบียบโลกเดินได้ ถ้าทุกประเทศเริ่มคิดแบบนี้ โลกอาจดูแข็งแรงขึ้นในมุมของแต่ละชาติ แต่เปราะบางขึ้นในภาพรวม เพราะเมื่อความไว้ใจลดลง อาวุธจะกลายเป็นหลักประกันแทนการเจรจา และโลกแบบนั้นพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อจริง ๆ คำถามที่ทุกคนอยากได้คำตอบทันทีคือ โลกกำลังจะมีสงครามใหญ่ไหม คำตอบที่ตรงที่สุดคือ เรายังไม่มีหลักฐานพอจะฟันธงว่า มันต้องเกิดแน่นอน แต่เรามีสัญญาณมากขึ้นเรื่อยๆว่า หลายประเทศกำลังคิดและเตรียมตัว เหมือนโลกอาจไม่ปลอดภัยเหมือนเดิม และสัญญาณแบบนี้อันตรายตรงที่ มันเปลี่ยนพฤติกรรมของรัฐได้ แม้สงครามยังไม่เริ่ม ความย้อนแย้งแรกคือ ความมั่นคงที่สร้างจากความกลัว ในการเมืองระหว่างประเทศ มีตรรกะง่ายๆว่า ถ้าเราแข็งแรงพอ ไม่มีใครกล้าทำร้ายเรา ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ปัญหาคือ เมื่อฝ่ายหนึ่งทำ อีกฝ่ายก็จะทำตาม เพราะไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายอ่อนกว่า สุดท้ายความมั่นคงของฝ่ายหนึ่ง กลายเป็นความไม่มั่นคงของอีกฝ่าย วงจรนี้ทำให้ทุกคนสะสมอาวุธมากขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครอยากเริ่มสงคราม แต่ทุกคนกำลังซ้อมให้พร้อม เผื่อว่าสงครามจะมาถึง ความย้อนแย้งที่สองคือ อาวุธฉลาดขึ้น แต่การเมืองอาจไม่ฉลาดตาม เทคโนโลยีอย่างโดรน ระบบอัตโนมัติ ระบบข้อมูล และสงครามไซเบอร์ทำให้การใช้กำลังเร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และใช้คนน้อยลง เมื่อต้นทุนของการปฏิบัติการลดลง คำถามคือ ผู้นำจะลังเล น้อยลงหรือเปล่า ในการตัดสินใจใช้มัน และเมื่อการตัดสินใจเกิดเร็วขึ้น โลกจะมีพื้นที่ให้การทูตมากพอไหม ก่อนที่เหตุเล็กๆ จะบานปลาย ความย้อนแย้งที่ 3 คือ โลกที่ไม่เชื่อใจกันมากขึ้น ประโยคที่ว่า ไม่อยากพึ่งแม้แต่พันธมิตร มันไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ แต่มันคือการประกาศว่า ระบบความร่วมมือกำลังสั่นคลอน และถ้าทุกประเทศหันไปพึ่งตัวเองเป็นหลัก หลักประกันก็จะไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ข้อตกลง แต่คืออาวุธที่จับอยู่ในมือ สุดท้ายแล้วคำถามจึงอาจไม่ใช่ สงครามใหญ่จะเกิดไหม แต่คือ เมื่อทุกคนเตรียมเหมือนมันจะเกิด โลกจะยิ่งเดินเข้าใกล้มันมากขึ้นหรือเปล่า มาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณถอยออกมาอีกหนึ่งก้าวครับ ไม่ต้องรีบเลือกข้าง ไม่ต้องรีบสรุปว่าใครถูกใครผิด แต่ลองมองให้ชัดว่า ข่าวแบบนี้กำลังสะท้อนโลกที่ความไว้ใจลดลงจริงหรือไม่ เพราะถ้าความไว้ใจลดลงเมื่อไหร่ สิ่งที่เข้ามาแทนที่มันอย่างรวดเร็วคืออาวุธและการเตรียมพร้อม และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สงครามที่กำลังจะเกิด แต่คือการที่เราค่อยๆชินกับโลกที่ต้องกำแน่นขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะเปิดมือเพื่อคุยกัน